คือคือคือผมเป็นคนที่ชอบ ชอบผู้หญิงทรงห้าวๆสักหน่อย
ส่งห้าวห้าว
ไม่ได้ชอบไม่ใช่ชอบสาวสาวหวานไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ไม่ชอบสาวหวาน
เป็นห้าวๆที่แบบเออ ดูแลตัวเองได้แบกถังแก๊สได้เลย
โอ้โห
คือ
แบกถังแก๊สนี่ไม่ได้ดูแลตัวเองแล้วนะเออ
คือแบบ
แมนแมนห้าวๆหน่อย
ห้าวๆห้าว
เออ
เสียงต้อง
หน่อยแล้ว
ไม่ชอบผู้หญิงหวานก็
ห้าวๆไหม
เสียงเสียงห้าว
ไม่ชอบผู้หญิงหวาน
อ๋อเสียงก็ต้องห้าวๆด้วย
แล้วแบบ ไม่ต้องหวานไม่ต้องแบบอะไรมากคือเป็นแบบเนี้ยพอดีพอดีแล้ว
เออ ไม่ชอบโนเนะไม่เอา
ไม่ไม่ครับไม่ค่อยชอบชอบอย่างนั้นคือแบบเราด้วยสไตล์เราเองผมผมเป็นคนที่แบบ ชอบชอบอะไรที่มันเป็นแบบ เอ่อวินเทจวินเทจอะไรสักหน่อยน่าจะน่าจะประมาณนะถ้าดารานักร้องจะเป็นพวกพี่พวกพี่ปามี่พวกอะไรพวกเนี้ย
เออปามี่ปามี่
พี่
ติดติด
ห้าห้าไง
พันธุ์
ห้าว
พี่พันธุ์วรการอะไรพวกเนี้ยครับ
เออพัน
ๆอ่าพัน
พันนี่ต้องไปตีกับกุ้งสุธิราชกุ้งสุธิราชเขาชอบอยู่
เอ๊ะแต่สองคนนี้ไม่แบกถังแก๊สนะ
ไม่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 ถึงว่าคือนี่นี่นิยามเฉยๆครับว่ามันมันเขาเป็นคนแบบลุยลุย
ตายห้าวๆ
เอ
ลุยลุยแบบ
อ
เดิน
ประมาณนี้
เดินลุยกับเราได้
แล้ว